สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมงานพุทธศิลป์ที่หาดูได้ยากมากๆนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดใครจะได้ครอบครองเนี่ยเรียกได้ว่าต้องมีเงินแล้วก็ต้องมีบารมีในการค้นหาด้วยเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับ เล่มหนึ่งเป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ที่ได้ถูกขนานนามเอาไว้ว่าเป็น ผู้ที่สร้างมีดหมออันดับหนึ่งของประเทศไทย นะนั่นคือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับมีดหมอของท่านเนี่ยเป็นที่ประจักษ์มากๆแล้วก็ราคาณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครครอบครองถือเก็บไว้เนี่ยนะ ราคาอาจจะแตะหลักล้านได้นะครับเนาะในหลายๆรุ่นนะครับอย่างรุ่นนี้เนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับกับอีกรายการหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นมีดคู่ของสุดยอดเกจิอาจารย์ที่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเมืองละโว ทั้งสองเล่มนี้นะครับผม นะเกิดในช่วงเวลาใกล้ๆกันนะเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะเพราะว่ามีดคู่เล่มนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนครับในสายของพระอาจารย์กงนะครับหรือว่าพระอุปัชฌาย์กง ที่ว่ากันว่าเป็นมีดที่สามารถปราบผีปอบได้ ผีปอบเป็นผีที่มีอวิชชาคนเล่นมนต์ดำและของเข้าตัวในการผีปอบ ปกติแล้ววิชาทั่วไปเนี่ยไม่สามารถปราบลงไม่สามารถเอาอยู่ขู่ก็ไม่กลัว แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยสามารถเอาอยู่ได้ นี่คือความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆเล่าทีละเล่มดีกว่าเพราะว่า2เล่มนี้เนี่ยคืองานมีดหมอที่แพงที่สุดในร้านผมละ นะครับอ่ะเริ่มจากเล่มนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนี่ย ท่านเองทำมีดมาถ้าในยุคที่โด่งดังสุดก็คือจะตั้งแต่ปี 2470 นะครับในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ท่านโด่งดังแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันต้องมีงานมีดหมอของหลวงพ่อท่านที่ได้เริ่มทำแน่ๆเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับท่านได้ไปร่ำเรียนวิชามีดหมอเนาะก็ไปสอบถามกับหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วนะว่าเนี่ยนะสนใจการทำมีดหมออยากจะศึกษาอะไรเพิ่มเติม หลวงพ่อขำท่านก็เลยพูดว่า ลองไปหาหลวงพ่อลุงสิ หลวงพ่อลุงท่านทำมีดหมออยู่แล้วท่านทำได้ดีมากเลยที่วัดหนองศรีนวลเนี่ยลองไปดูงานได้นะฮะด้วยความที่หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุงท่านเนี่ยนะครับก็จะว่าเป็นญาติกันก็ใช่นะครับเพราะว่าคุณแม่ของหลวงพ่อเดิมและคุณแม่ของหลวงพ่อลุงท่านเป็นพี่น้องกัน ก็เลยเป็นเหตุว่าทั้งสองท่านเนี่ยสนิทกันมาก ก็เลยหลวงพ่อเดิมเดินทางไปที่วัดหนองศรีนวลณตอนนั้นหลวงพ่อรุ่งเนี่ยทำมีดมาก่อนหน้านะครับเนาะก็จะมีโรงตีมีดโรงทำมีดอยู่แล้วซึ่งพอหลวงพ่อเดิมท่านไปดูเนี่ยก็รู้สึกประทับใจ แล้วเกิดแรงบันดาลใจในการจะสร้างมีดขึ้นมานะท่านก็กลับไปศึกษากับหลายเกจิอาจารย์ชื่อดังมาเยอะมาก กระทั่งได้เริ่มทำมีดนะฮะ ในครั้งนั้นเนี่ยของท่านจะเป็นสายของมีดสามกษัตริย์นะครับแล้วก็จะเป็นเทพศาสตราด้วย นะพอเริ่มทำปั๊บเนี่ยปรากฏว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์ที่ดีหรือแม้กระทั่งเวลาท่านไปธุดงค์เนี่ยปลีกวิเวกเนี่ยท่านพกมีดไปเนี่ยมีดของท่านมีความสวยงามไม่พอแถมมันเข้มขลังด้วยสัตว์ร้ายไม่กล้าเข้าใกล้สายคงกระพันชาตรีต่างๆคือมีครบองค์ประกอบจากประสบการณ์ของลูกศิษย์นะครับกลายเป็นว่าปี 2470เนี่ยนะครับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมท่านเนี่ยโด่งดังมากๆนะฮะแล้วหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วมีดหมอของหลวงพ่อรุ่งล่ะเป็นไงบ้างนะครับก็โด่งดังเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับเนาะของหลวงพ่อรุ่งเนี่ยบางทีการตลาดในสมัยนั้นเนี่ยอาจจะลูกศิษย์ลูกหาไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่นะ อันนี้พูดเป็นภาษาแบบบ้านเรานะครับนะก็เลยกลายเป็นว่าของหลวงพ่อรุ่งเนี่ย คนที่รู้จักดีจะเก็บไว้เพราะเข้มขลังมากๆแถมราคาจับต้องได้ปัจจุบันนี้คนเริ่มเล่นหลวงพ่อรุ่งเยอะนะครับเพราะว่าของหลวงพ่อเดิมเนี่ยราคาสูงมากจับไม่ไหว นะอย่างเล่มนี้ก็ 90,000 นะครับคุณผู้ชมแต่ไปต่อได้แน่ๆนะ 90,000 นี่ยังเบานะครับ ปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นแสนนะครับ นะสายประกวดนี่ต้องมีเก็บไว้นะครับในรุ่นนี้นะครับเนาะอ่ะลองดูครับ ด้ามเนี่ยเล่มนี้เป็นด้ามงา เป็นงาช้างนะครับซึ่งหลายคนสงสัยว่าเอาอาจารย์แล้วไปตัดงาช้างมางี้ไม่บาปไม่กรรมเหรอ ก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นพระนะครับไม่สามารถไปตัดงาอะไรอย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับแต่งาที่ใช้เนี่ยจะเป็นงากระเด็นนะครับบางคนสงสัยว่าอาจารย์แล้วงากระเด็นคืออะไรนะครับงากระเด็น หรือว่างาช้างกำจัดเนี่ยนะครับผมจะเป็นงาที่ช้างเนี่ยจะสลัดโดยธรรมชาติเนาะบางทีช้างแบบตกมันต่างๆนานาหรือว่า งารู้สึกคันที่งาเงี้ยนะครับผมก็จะเอาแบบประลองงาเอาไปเสียบกับต้นไม้บ้างอะไรบ้างแล้วมันหักคาต้นไม้ไป นะฮะงาเหล่านั้นเนี่ยนายพรานที่เขาหากินในป่าเนี่ยเดินป่าเป็นประจำเนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันว่า มันคล้องคอแล้วเนี่ยสัตว์ร้ายสัตว์ดุร้ายจะไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะว่าในงาเนี่ยมีเทพรักษ์เนี่ยอสถิตอยู่ นะฮะแต่ต้องเป็นงากำจัดเท่านั้นนะครับต้องเป็นงากระเด็นเท่านั้นนะที่ช้างกำจัดเองเท่านั้นนะ ถ้าไปตัดเลยนะไม่ได้นะครับ แล้วพอหลวงพ่อท่านเนี่ยก็มีวิชาด้านนี้อยู่แล้วลำพังแค่งาอย่างเดียวเนี่ยไม่ทันได้ปลุกเสกก็ขลังอยู่แล้วนะนายพรานเก็บได้ก็จะไปคล้องคอ นะขลังอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยพอเอามาเข้าพิธีเป็นด้ามมีดนะครับปลุกเสกด้วยนะอัญเชิญเทพเทวดาเข้ามาที่งานะครับแล้วก็เพิ่มฤทธาให้กับเทพเทวดาที่อยู่แล้วในงาเนี่ย ให้มีฤทธามากยิ่งขึ้นยิ่งเข้มขลังไปใหญ่ นะฮะและดูงา100 ปีครับนะอายุเกือบ100 ปีต้องแบบนี้ครับ ร่องรอยแห้งนะครับแล้วก็แตกลายงาสวยนะฮะสมดุลกันนะครับงาและปลอกต่างๆเนี่ยต้องสมดุลกันนะครับผมจะดูอายุก่อนนะครับว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยธรรมชาติของงาเนี่ยกับธรรมชาติของวัสดุเนี่ยเมื่อผ่านกาลเวลามาแล้วเนี่ยมันเท่าๆกันไหมเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวก็คือคนแอบสับใบมีดแอบสับฝักหรือเปล่าแอบสับปลอกหรือเปล่านะครับนี่คือความที่ต้องระวังนะครับผมเนี่ยนะ เมื่องา แหมรัดนะครับทุกอย่างไม้นะครับเป็นไปตามกาลเวลาแล้วมันเท่าๆกันเนี่ยก็หายห่วงนะครับได้แน่ๆนะทีนี้เนี่ยในส่วนของช่างที่ทำการตอกมีดของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นช่างของพยุหะนะครับในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ช่างชิมช่างไข่ช่างสอนนะอย่างลายตอกนี้เนี่ยเป็นของช่างสอนนะครับ เป็นของช่างสอนตอกขึ้นมาเป็นลายน่องสิงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่างของพยุหะเลยนะภายหลังมาเนี่ยช่างที่ทำงานกับหลวงพ่อเดิมหลายๆท่านก็ไปทำให้มีดหมอของ หลวงพ่อกันนะก็มีนะครับของหลวงพ่อกวยก็มี นะหลวงพ่อกวยบางช่างเป็นศิลป์บ้านนางรือนะครับ เป็นศิลป์บ้านนางรือก็มีนะครับ นี่อ่ะ ให้ดูวัสดุนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณใบมีดเนี่ยด้วยความที่มันเป็นเหล็กดำเนาะมันก็จะมีแบบฟองๆนิดนึงนะครับตีร้อนนะตีไฟ นะก็จะมีฟองอากาศที่มันแทรกตามใบมีดขึ้นมาด้วยนะครับน่องสิงนะชัดเจนอันเนี้ยบ่งบอกถึง อำนาจบารมีนะครับร่องเลือดมี3ร่องเลือดนะครับผม การเล่นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะครับเพราะว่ามีดหมอเวลาคนจะทำสำเนาขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะทำที่มีดหมอของหลวงพ่อเดิมซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะเอาไว้หลอกคนที่ชอบวัดตาวัดใจอ่ะนั่นแหละครับก็จะโดนกันเยอะนะฮะอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้นะครับแบบมีหลักการนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมถือมีดแบบนี้ใช่ไหม แล้วใช้มือเนี่ยจีบอย่างนี้ ครับถ้าเป็นมีดตีไฟเนี่ยลูบไปแล้วมันจะขรุขระ ลองลูบไปดูเลยครับ จะขรุขระ นั่นคือวิธีการทดสอบ อีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ดูอายุมีดให้แม่นๆนะครับดูลายตอกให้แม่นๆเอากล้องเนี่ยมาตีดูที่กันมีดด้วยว่าเขามีการสับใบหรือเปล่า ถ้าสับใบมันจะมีร่องรอยนะมันจะมีร่องรอย ถ้าไม่ได้สับมันก็จะดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยนะ ให้ดูกันก่อนนะครับ นี่ก่อนจะ ดูเป็นเนี่ยนะครับผมเจ็บมาก่อนนะครับก่อนที่จะดูเป็นเนี่ยพอภายหลังมาก็มีคนสอนนะครับต้องหางานแท้มาดูให้ได้ก่อนนะครับจึงจะสามารถเข้าใจได้นะฮะต้องเคยจับของแท้ก่อนนะครับ ไปลองดูก่อนนะครับจับของแท้ก่อนเห็นของแท้ก่อนจึงจะสามารถแยกแยะออกได้นะครับนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเคย ศึกษาใหม่ๆเนี่ยไม่เคยเห็นของแท้มาก่อนใช่ไหมครับผมก็ไปหาดูตามตู้พระตามที่เขาตั้งแผงเขาบอกว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมผมก็ไปลองดูนะตอนนั้นเนี่ยเวลาบูชาเนี่ยผมบูชาแค่หลักร้อยแค่ไม่กี่ร้อย700-800นะฮะก็มานั่งขำตัวเองอยู่ณปัจจุบันนี้ว่าเราก็บ้าเนาะนะตอนนั้นไปบูชามาได้ยังไง700-800นะครับมีดหมอที่เกือบ100 ปีอ่ะแล้วไปบูชาแบบ700-800อ่ะมันไม่ make sense นะครับมันไม่ถูกหลักกันเลยนะฮะเอาไว้ง่ายยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดผมเนี่ย จะมา แบบว่ามีคนจะมาซื้อมีดหมอผมสมมติว่าผมมีมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับที่มีอายุเป็นเกือบ100 ปีเนี่ยแล้วมีคนมาซื้อมีดหมอผมในราคา700 บาทเนี่ย คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเราจะขายให้ไหมไม่มีทางถูกไหมฮะ เราไม่มีทางขายแน่ๆ ในราคา700 บาทคือมันต้องเป็นหลักหมื่นแน่ๆนะครับถึงจะขายได้นะหลักหมื่นได้หลายหมื่นถึงจะยอมขายใช่ไหมครับนั่นแหละฮะด้วยความที่เราชอบไปวัดตาวัดใจแบบนั้นเนี่ยก็หมดตังค์ไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเล่มเดียวเจ็บแต่จบดีกว่านะครับเอามาศึกษาเลยนะครับแล้วใบมีดตรงปลายเนี่ยจะเห็นว่ามีการใช้งานนะครับมันจะมีความบินบินเล็กน้อย มันจะมีความบินบินเล็กน้อย สภาพก็จะดูแบบหย่อนๆนิดนึงนะครับแต่ถามว่าทำไมหย่อนๆแบบนี้ล่ะดี ดีต่อใจเราครับอย่าลืมนะครับว่างานวัตถุมงคลเนี่ยบางคนที่เขาไม่เชื่อเนี่ยนะครับ ก็เรื่องของเขาส่วนใครที่เชื่อเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าสิ่งนี้คุ้มครองเราถูกไหมแต่ถ้าเราเชื่อแล้วบังเอิญว่ามีดเนี่ยที่แบบเป็น100 ปีแต่ว่ามันดูสมบูรณ์จนเกินไปเกินควรเนี่ยนะครับจะเราเองนี่แหละที่ตะขิดตะขวงใจนะครับเรามันจะไม่สนิทใจเพราะฉะนั้นเนี่ยในร่องรอยต่างๆที่มันชำรุดตามกาลเวลาเนี่ยก็ปล่อยมันเถอะครับอย่าพยายามไปขัดไปฝืนมันเลยนะ เนี่ยนะครับนะหรือคุณจะไปลองดูก็ได้นะครับแต่ว่าเล่มนี้ผมรับประกันแท้ให้นะคุณจะลองขีดลองขัดอะไรก็เรื่องของคุณได้ถ้าคุณไม่เสียดายนะอันนี้พูดถึงเจ้าของที่จะได้ไปนะครับนะ ไปประกวดได้เลยครับส่งประกวดได้เลยผมการันตีให้นะครับผ่านแน่ๆเพราะว่าผมเล่นตามหลักของสมาคมนะครับนะสบายใจได้นะครับผมนี่นะ ส่งประกวดได้ครับนะถ้าส่งประกวดเรามีปัญหาติดต่อมาครับผมนะผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะฮะเพราะว่าผมการันตีให้นะครับที่ผ่านมามีดหมอที่หลายท่านได้จากผมไปนะครับไปประกวดติดโบแดงมาก็เยอะแล้วนะครับแล้วก็ได้รางวัลชมเชยบ้างที่2ที่3มาบ้างก็เยอะแล้วนะครับผมนะ ก็การันตีให้ว่าเล่มนี้แท้แน่นอนนะครับจะได้สบายใจหายห่วงนะเวลาบูชานะครับใบมีดนะ5 นิ้วนะ อนุโมทนาสาธุนะครับเล่มนี้จบที่ราคาบูชา 90,000 บาทครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเล่มไม่ใช่สิต้องเรียกว่าเป็นมีดคู่ต้องเรียกว่า2เล่มนะครับ ของหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับลูกศิษย์ของพระอุปัชฌาย์กงที่ว่ากันว่าพระคาถาเนี่ยเข้มขลังเหลือเกินปอบยังไม่กล้าเข้าใกล้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายเนี่ยเจอมีดหมอหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนเข้าไปเนี่ยล่นถอยกันหมดนะครับเพราะนี่คือสุดยอดจริงๆนะครับฝักไม้ที่แห้ง แบบนี้ ตีให้ดูครับแต่ว่ามีดหมอของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยนะครับเกิดขึ้นภายหลังมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านเนี่ยเริ่มตีมีดตั้งแต่ปี 2480 นะครับในยุคแรกแล้วช่างในยุคแรกเนี่ยจะมีทั้งหมด7ท่าน แล้วเล่มนี้เนี่ยเป็นของช่างกลุ่นนะครับเป็นช่างยุคแรกของท่านเลยเนาะนะครับจะดูว่าแหมรัดนะครับผมที่เป็นอลูมิเนียมนะลักษณะเหมือนดีบุกมากกว่าแล้วเนี่ยที่เป็นขาบิโตในสมัยก่อนนะถ้าใครเกิดทันแสดงว่า <laughs> คือไม่อายุเยอะเหมือนกันนะผมเกิดทันนะ <laughs> นะฮะ จะรัดลักษณะแบบนี้นะครับแล้วดึงออกมามับเข้าให้ ดูปลอกด้านในครับ ตีกล้องดูได้นะครับนะดูผ่านกล้องมือถือผมตัวเนี้ย จะเห็นได้ว่าแห้งเก่ามากๆนะหรือแม้กระทั่งแหมรัดปอกนะครับสีเหลืองๆตรงนี้จะเป็นพวกแลกเกอร์ที่เขาทาไว้นะกันพวกแมลงมากินเนื้อไม้นะครับแต่ว่าพอผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีนะ เกือบร้อยปีเนี่ยมันก็จะแข็งนะปลวกก็ไม่กินเหมือนกันนะครับใบมีดจะเป็นมีดคู่แบบนี้ มีดคู่เนี่ยพบได้น้อยนะครับมีดคู่พบได้น้อยเลย นะพบได้น้อยมาก แทบจะนับจำนวนได้เลยนะครับนี่การันตีแท้ให้เหมือนกันนะดูลงปอกดูอ่ะ ดูบริเวณปอกตรงโคนมีดนะครับผม ส่วนใหญ่พระคาถาตอกจะเป็นยันเล็บจิกแล้วก็จะเป็นนโมพุทธายะนะครับคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นี่ ผมให้ดูนะนี่ ดูความสม่ำเสมอครับยิ่งมีดคู่ยิ่งดูง่ายใหญ่เลยทั้งสองชิ้นเนี่ยต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ นะทำปลอมได้ยากมากๆนะถ้าจะดูแบบลักษณะนี้นะครับนี่ลองดูครับนี่ เหล็กดำนะครับเพราะฉะนั้นกาลเวลาเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่ามันควรจะสภาพอายุประมาณไหนแล้ว นะพื้นผิวขนาดนี้ เนี่ยครับผมปอบยังกลัวฮะ ใครแบบว่าอยากได้แบบจบเลยราคาได้จบเลยอาจารย์งบฉันไม่ค่อยมีหรอกแต่แบบ ทีเดียวจบเลยนะครับผมเนี่ยจบเลยครับเอาไว้ถือเนี่ยนะใครที่เห็นว่าเป็น ลูกศิษย์ของหลวงพ่อบุญมีเนี่ยถ้าได้เห็นคู่นี้แล้วเราก็บอกเลยครับว่า มันคือสุดยอดนะครับนะใครก็ถามถึงแน่ๆเพราะว่ามันสุดยอดจริงๆนะ มันหาได้ยากนะครับนะก็ คู่นี้เนี่ยจบที่ 45,000 บาทนะครับนะมีของแถมเต็มเป้ไม่ต้องห่วง นะก็ทั้งหมดทั้งมวลครับคุณผู้ชมนี่คือสุดยอดนะครับแห่งสายมีดหมอนะครับใครที่ชื่นชอบเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0631305304 ได้เลยนะครับนะบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านเนาะก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ นะเอามาให้ดูกันเป็นงานพุทธศิลป์ที่หายากนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบแต่ความโชคดีแล้วกันนะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมีดหมอทั้งสองเล่มนะครับปกปักรักษาให้คนดูของบ้านมีดครูอ๋อนั้นมีสุขภาพแข็งแรงและพบเจอแต่สิ่งดีๆครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ